มีความทุกข์ว่า มึงแลตั้งเกณฑ์หายเมียล่วงกับเมียน้อยมายืนแข่กันแหละตึงเมียล่วงอายุอ่อนว่าแต่แลหน้าเมียล่วงแกว่าเมียน้อยกัน จอยเครียดได้ก้องแต่ป่าวงกลัวเผื่อนี่จริงพวก ให้เราเมียน้อยเพื่อนเราไปกินได้มาแกเอาเขาโตไปแล้วกูก็รักก็มัน ยังไม่ดีวะ ไอ้คนใจเวลาไปบ้านเมียน้อยมึงเห็นไหมไปเวลาร่างกายเต็มแรง ใบแดงเต็มเผา เวลาลบมาเมียล่วงลบมาตอนที่ร่างกายหมดแรงใบแดงแห้งเปล่าข้าวแดกไม่ได้ข้าวเดินไม่รอดเส้นเลือดโคตรในสมองแตกตาย มึงแหละโบ้พวกเพื่อนโอ้ไอ้กูจัก
ปลื้มแมงได้พวกเราเวอร์ตอง ดังปลือตายโหง
คนเราเปื่อนเอ้ย บางทีวัฒนะมันมาในวันหลากปลามันก็ใช่ไหม
ให้ดังเลย
อีได้เมียแล้วเลยครูพี่เนียน จริงนั่นแหละขึ้นกูควันว่าใครยกขึ้นยิ้มมึงเลย จะปากแดงเปรบไม่ควันซีเดียวเลยใครกูเลือดไปดิโรปีจูเป็นไม้
เกินเนาะ ยำ ยำบาเดินหน้า
รถตุ้มไม่รถตุ้มไม่
ที่ได้เมีย
เออกูแลเกตแล้วแลดวงแล้วหมอบอกว่าพี่เนียนแตกเนี่ยนุ่มเต็มทีแล้วเข้าใจไหม เรามันออกสิบสองแล้วอ่ะ เกณฑ์โคมตึงก็แล้วแหละ
ร้อยของเขา ที่ได้เมีย
แน่นอน
อย่าให้ดังนักแรงอะต้องโบโบมั่ง นักอู้ ปลาอยู่ในเรือไล่องค์
ไม่ปรื้น บอกทีหน่อยบอกที คือนั่งก็รับมาคืนหนึ่งเป็นแสนเล่นแล้วน้อยจะเจนมันก็ใช่ไหม ตำปรือก็ได้พี่น้องกันจ้าเจอกับเอตั้งกี่ทริปตำต้อยคุ้มค่าเลย ให้แน่นอน
เห็นดูโบนางแกลำโพงมั่งได้ตรง
ที่ตำปรือที่มาคนใจ
ห้อง มันหนักอู้
อ๋อไม่ตำเลยตำไม่จัดเจน เล่นคอนเสิร์ตเล่นนั่งไม่หวาเกี่ยวนะต้องเป้วเป้วหรือเปล่าเต็มยศไม่ได้เลยไม่ได้เลยมันต้องให้ดัง
อัน
อ้า
โอ้เรา ไม่รอใจ
ออกมากูตำแล้วกูตำจัดเจนเพนกว่าบ้าไปดิหันเลือดไปดิ
ดังแรงมันไม่ใจดี
เคยว่าเคยว่า กูแต่ได้อบตพี่คนไม่ประกูดังเอาเว้ย
ใช่
ลงอบตจะเลยไปนั่งกว้างคนนับคะแนนยิงนับกูยิงเป้จัดเปรต โบ ลบตึงบ้านกูจุดลูกตัดซ้ำพันนัด แล้วกูเดินโกตั้งตองไอ้ควายกูแกล้งกูนึกว่ากูได้อบตเลมจอกแต่องค์พลได้กูทำไมนั่นก็แล้ว
ได้ไอ้ไอ้
แน่นอนคนเวลาดวงดีแล้วดีลัดไม่แต่อ้ำจำไม่ได้ ควรคลองตั้งแต่ปีไม่ขึ้นไม่จ้อยตีนเล็กเดือนเดือนค้นคลองอีไตจนได้ขึ้นเรื่นมึงเลย
จนขึ้นเรื่นนิ่มคลองกัน
ไม่คลองเพื่อกูตั้มเลยบ้านเคยได้ขึ้นมั่งจน บ้านนายกโบสมดซิดนะกูว่าหมดซิดนะฮะ บ้านเราจนได้ขึ้นโด
แล้วเบียร์ยังช่องรอยมันกวาดเกลียงคลิปเลย ยำคลองเพื่อ
ไม่คลองเพื่อพอจนโดดขึ้นรถเครื่องตรงนั้นในเปาเบียร์ปลัดจะคุณนับได้เบอร์นะจะได้หลายวันมึงเลย แต่จนไม่ไปอดแล้วกู นี่กูเจิบเนี่ยมันไปต่อได้แล้วกูทนรับอยู่นี่
ว้า ได้เรื่องเปียของเขาจึงมึงอีใจเมียเนี่ยจอง
อีได้เมียไม่กี่วันนี้แหละ ก็ยังไม่ตึงยักษ์ก็ไม่โยลูกเจ้ายักษ์ได้เคยหรือไม่ได้กูอ่ะ
อ๋อ มันเกินนะจอง
เปลือก
มึงอันแก่แล้วแบบว่าเขามันตุนแมวอย่างนี้บาเด็ก
ไม่เกี่ยวคนเราตัวเออคนเราอ่อนหรือแก่เราอย่าเล่กันตีซี่ผมแหละแต่เลือดลมเราไปตองสมบูรณ์ ใครได้เป็นกิ๊กเลยจะไม่เสียรักอ่ะ เพราะปีจะเน้นนักแต่เรื่องจิกจักปูนปูนนะ เรียวเรียวแรงอย่างแก้งมันปูนนะเลยจะปูนปูนในตึงตานี่
เออ จึงนะ คนเราต้องเออหงมันต้องได้กับหงกามันต้องได้กับกา
มันไม่แน่หงใดกับหงกาแดบกาเคว้นขึ้นว่าเพิ่มมาได้หงใดกับโซดาเราเป็นมาม่ากันยัง มันไม่แน่นอน
อ่านะ งอละงอละโรใจ
นึกว่ากูดังไอ้ร้อยดีกว่าป่ะ กูดังปลาที่นั่งในเรือนู้นได้ไตตัวเดียวใจนะ เปล่า เพื่อนหลากเวียนหัวแล้วก็เรือเจ้าดู
บ้าดิกูแลแล้ว ลำโพงก็อีกาด ไอ้แกมากาดเพราะมึง